สวัสดีครับ สังเกตเหมือนกันไหมครับว่าช่วงหลังๆ เนี่ยบน Facebook บางทีเราเจอคอนเทนต์ซ้ำๆเดิมๆ หรือบางทีก็เจออะไรแปลกๆ ที่ดูเหมือน เอ๊ะ นี่ AI ทำหรือเปล่า วันนี้แหละครับ เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กัน คือการเปลี่ยนแปลงกฎเกณฑ์ครั้งสำคัญเลยของ Meta หรือ Facebook นี่แหละครับ เรื่องการจัดการกับเนื้อหาที่ไม่ใช่ต้นฉบับ เนื้อหาที่คัดลอกมา แล้วก็โดยเฉพาะเนื้อหาคุณภาพต่ำที่สร้างโดย AI ที่เริ่มเยอะขึ้นจริง ๆ เราจะมาดูกันครับว่า เอ๊ะ มันคืออะไร ใครกระทบบ้าง แล้วคนทำคอนเทนต์ โดยเฉพาะธุรกิจอย่างเช่นโรงเรียนสอนภาษาเนี่ย จะปรับตัวยังไงดี มาเริ่มตรงนี้ก่อนเลย ทำไม Meta ถึงต้องออกมาตรการนี้ครับ คือปัญหาหลักๆ นี่มันคืออะไรฮะ การรีโพสต์ซ้ำๆเหรอครับ หรือว่าพวกปั่นยอดไลค์ปลอม
ใช่ค่ะ คือเท่าที่ Meta เขาชี้แจงมานะคะ หลักๆก็คือการปราบปรามบัญชีที่เน้นรีโพสต์เนื้อหาคนอื่นซ้ำไปซ้ำมาโดยไม่ได้เพิ่มคุณค่าอะไรเลย รวมถึงพวกที่สร้างการมีส่วนร่วมปลอมๆ แล้วก็ที่กำลังเป็นประเด็นร้อนเลยคือ AI slop หรือ Content AI คุณภาพต่ำเนี่ยแหละค่ะ มันเริ่มเยอะมากจริงๆ
AI slop นี่เอง
แรงสร้างสรรค์งานต้นฉบับจริง ๆ นะคะ แล้วก็แน่นอนรักษาคุณภาพโดยรวมของแพลตฟอร์มด้วย ซึ่งปัญหานี้มันใหญ่กว่าที่เราคิดนะคะ คือ Meta เขาเปิดเผยว่าแค่ปีนี้ปีเดียวเนี่ยลบบัญชีปลอมที่ไปเลียนแบบครีเอเตอร์ดังๆอะค่ะ มากกว่า 10 ล้านบัญชีเลยนะคะ
โห 10 ล้าน
ใช่ค่ะ แล้วยังมีบัญชีสแปมอื่น ๆ อีกกว่า 500,000 บัญชีที่จัดการไป คือมันระบาดหนักจริง ๆ ค่ะ
โอ้โห ตัวเลขน่าตกใจมากครับ แต่การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าห้ามเอาเนื้อหามาใช้ซ้ำหรือต่อยอดไอเดียเลยใช่ไหมครับ อย่างเช่นการทำวิดีโอ reaction หรือเล่นตามเทรนด์ที่ฮิตๆกัน หรือเอาคลิปมาตัดต่อแล้วใส่ความเห็นใส่ไอเดียของเราเพิ่มเข้าไป แบบนี้ยังโอเคอยู่ไหมฮะ
อ๋อ ยังทำได้อยู่ค่ะ ยังทำได้ คือจุดที่ Meta เขาเน้นจริง ๆ เนี่ย คือบัญชีที่จงใจรีโพสต์เนื้อหาคนอื่นมาแบบทั้งดุ้นเลยอะค่ะ โดยที่ไม่มีการเพิ่มคุณค่าอะไรใหม่ ๆ เข้าไปเลย หรือพวกที่ใช้ AI ปั่นคอนเทนต์ออกมาเยอะ ๆ ทีละมาก ๆ แต่แบบไร้คุณภาพขาดความคิดสร้างสรรค์ที่เรียกว่า AI slop เนี่ยแหละค่ะ ตัวอย่างที่เห็นชัด ๆ ก็อาจจะเป็นพวกวิดีโอสไลด์โชว์รูปซ็อกสวย ๆ นะคะ แต่เสียงบรรยายเป็นหุ่นยนต์ฟังแล้วแปลก ๆ หรือคลิปที่ตัดแปะ footage แบบมั่วๆ ค่ะ ไม่มีแก่นสารอะไรพวกนี้แหละค่ะที่เข้าข่ายเลย
อ๋อ ครับครับเข้าใจละ คือเน้นจัดการพวกที่ตั้งใจทำซ้ำแบบไม่มีการเพิ่มอะไรเลย หรือพวกปั่น AI คุณภาพต่ำจริง ๆ แล้วทีนี้ถ้าสมมุติว่าเผลอไปทำคอนเทนต์ที่เข้าข่าย หรืออาจจะระบบมองว่าเข้าข่ายเนี่ยครับ จะเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ
หลักๆ เลยนะคะ โพสต์นั้นจะถูกลดการมองเห็นค่ะ หรือที่เราเรียกกันติดปากว่า reach อะค่ะจำนวนคนที่เห็นโพสต์ก็จะน้อยลง ซึ่งมันก็กระทบการเข้าถึงโดยตรงเลย แล้วที่อาจจะหนักกว่านั้นคือบัญชีอาจจะถูกระงับการสร้างรายได้ชั่วคราวได้เลยค่ะ
โอ้โห
อันเนี้ยถือว่ากระทบโดยตรงเลยนะคะกับครีเอเตอร์หรือธุรกิจที่ใช้ Facebook เป็นช่องทางหารายได้หลักๆ ค่ะ
ฟังดูก็น่ากังวลเหมือนกันนะครับ แล้ว Meta เขามีเครื่องมืออะไรมาช่วยให้ครีเอเตอร์เข้าใจสถานการณ์หรือป้องกันปัญหานี้ได้บ้างไหมครับ
มีค่ะ เขาก็กำลังพัฒนาเครื่องมือช่วยอยู่นะคะ ในส่วนของ Professional Dashboard หรือ Dashboard มืออาชีพเนี่ย จะมีความโปร่งใสมากขึ้น คือจะมีการแจ้งเตือนเลยค่ะว่าโพสต์ไหนถูกลดการมองเห็นเพราะอะไร ละเมิดนโยบายข้อไหนคือบอกเหตุผลชัดเจน แล้วที่สำคัญคือมีระบบแจ้งเตือนล่วงหน้าด้วยค่ะ หากบัญชีเรามีความเสี่ยงที่จะถูกลงโทษเรื่องการสร้างรายได้ เพื่อให้เรารีบปรับปรุงได้ทัน
อ๋อ ดีเลยครับ มีการเตือนล่วงหน้าด้วย
ใช่ค่ะ แล้วก็ยังมีการทดสอบฟีเจอร์ใหม่อยู่นะคะ ที่จะพยายามเชื่อมโยงเนื้อหาที่มันดูคล้ายๆกัน กลับไปยังต้นฉบับ เพื่อให้เครดิตเจ้าของผลงานตัวจริงด้วยค่ะ อันนี้ก็น่าสนใจ
โอเคครับ ก็คือมีทั้งมาตรการลงโทษแล้วก็มีเครื่องมือมาช่วยด้วย ทีนี้คำถามสำคัญเลย แล้วคนทำคอนเทนต์หรือธุรกิจอย่างที่เรายกตัวอย่างไป เช่น โรงเรียนสอนภาษาเนี่ยครับ เขาควรจะปรับตัวยังไงดี ดูเหมือนว่าหัวใจหลักๆ เลยคงหนีไม่พ้นเรื่องการสร้างสรรค์สิ่งที่มันเป็นของเราเองมากขึ้น ใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ นี่คือโอกาสสำคัญเลยนะคะ ที่จะแสดงความแตกต่าง แล้วก็คุณค่าเฉพาะตัวของเราออกมาสำหรับโรงเรียนสอนภาษาอย่างที่ยกตัวอย่างนะคะ สิ่งที่ควรทำมากๆเลย คือการใส่ความเป็นมนุษย์เข้าไปเยอะๆค่ะ เช่นทำคลิปแนะนำคุณครูแบบเป็นกันเอง เล่าบรรยากาศเบื้องหลังการสอนสนุกๆหรืออาจจะแชร์เรื่องราวความสำเร็จของนักเรียนที่น่าประทับใจแบบนี้ค่ะ
อืม เห็นภาพเลยครับ
ค่ะ แล้วก็สร้างคอนเทนต์ให้ความรู้ที่ไม่เหมือนใครจริง ๆ เช่น mini lesson ที่แบบย่อยง่ายเข้าใจเร็ว ตอบคำถามที่ผู้เรียนสงสัยบ่อยๆ หรือเล่าเกร็ดวัฒนธรรมที่มันเชื่อมโยงกับภาษาที่เราสอน แล้วก็เน้นสร้างปฏิสัมพันธ์ สร้างชุมชนให้แข็งแรง อันนี้สำคัญมาก ส่วนสิ่งที่ไม่ควรทำเด็ดขาดเลยก็คือการไปดูดคลิปสอนภาษาของคนอื่นมาโพสต์ซ้ำเฉยๆ หรือใช้ AI สร้างโพสต์กราฟิกคำศัพท์ซ้ำๆที่มันดูไม่มีอะไรน่าสนใจแบบนั้นนะคะ
ครับ เหมือนกับว่าต้องเปลี่ยนจากการเป็นแค่ผู้เผยแพร่ข้อมูล มาเป็นผู้สร้างสรรค์ที่มีตัวตน มีเรื่องราวจริงๆสินะครับ แล้วเรื่องการใช้ AI ล่ะครับ สรุปว่าห้ามใช้เลย หรือว่ายังไงดีครับ
ไม่ได้ห้ามซะทีเดียวค่ะ แต่ต้องใช้ให้ฉลาดขึ้น คือใช้ AI เป็นผู้ช่วยค่ะ ไม่ใช่ผู้สร้างหลัก
ผู้ช่วยไม่ใช่ผู้สร้างหลัก
ใช่ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ให้ AI ช่วยคิดไอเดียหัวข้อคอนเทนต์ก่อนก็ได้ หรือช่วยตรวจไวยากรณ์ภาษาอังกฤษในแคปชั่นให้เป๊ะขึ้น หรือช่วยร่างโครงสคริปต์วิดีโอ แบบเนี้ยคือมีประโยชน์ แต่ไม่ใช่การสั่งให้ AI เขียนแคปชั่นทั้งหมดให้ หรือสร้างวิดีโอทั้งชิ้นออกมาเลย โดยที่เราได้ไม่ได้ปรับแก้ หรือใส่ความเป็นตัวตน ความคิดสร้างสรรค์ของเราลงไปเลย แบบนี้ไม่ควรค่ะ ลองนึกภาพเปรียบเทียบง่าย ๆนะคะ แทนที่เราจะโพสต์ภาพกราฟิกแนะนำครูเฉยๆ ลองทำเป็น reel สั้นๆ ให้คุณครูออกมาแนะนำตัวเองเล่าสไตล์การสอน แล้วก็ให้ทิปภาษาเล็กๆ น้อยๆ ไปด้วย
อ่าฮะ น่าสนใจกว่าเยอะเลย
ใช่ค่ะ หรือแทนที่จะโพสต์ภาพคำศัพท์แบบเดิมๆ ซ้ำๆ ลองทำ reel สอน grammar ยากๆ ด้วยภาพเปรียบเทียบง่ายๆ หรือสถานการณ์จำลองสนุกๆ แบบนี้มันจะดูมีชีวิตชีวา มีประโยชน์ แล้วก็เป็นต้นฉบับที่โดดเด่นขึ้นมาในสายตาผู้ชมแล้วก็ระบบด้วยค่ะ
สรุปได้ชัดเจนเลยครับ ก็คือ Meta กำลังส่งสัญญาณแรงเลยว่า ต้องการคอนเทนต์ที่มีคุณภาพ มีความคิดสร้างสรรค์ และเป็นต้นฉบับจริง ๆ มากขึ้น ใครที่เน้นทำคอนเทนต์แบบคัดลอกมาง่าย ๆ หรือใช้ AI แบบไม่ใส่ใจรายละเอียด ก็อาจจะเจอบทลงโทษได้ แต่ในทางกลับกัน นี่ก็เป็นโอกาสทองเลยสำหรับคนทำคอนเทนต์ตัวจริง ที่จะโดดเด่นขึ้นมาได้เหมือนกัน
จริงด้วยค่ะ แล้วถ้ามองในภาพใหญ่ขึ้นนะคะ นี่ก็คือความพยายามที่จะรักษาคุณภาพ แล้วก็ความน่าเชื่อถือของพื้นที่ออนไลน์โดยรวม ซึ่งมันสำคัญมาก ๆ ในยุคที่ข้อมูลมันท่วมท้นขนาดนี้ แล้วในขณะเดียวกัน มันก็เปิดโอกาสให้ทั้งครีเอเตอร์แล้วก็ธุรกิจ ได้กลับมาทบทวน แล้วก็นำเสนอคุณค่าที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองออกมาให้ชัดเจนยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
น่าสนใจมากครับประเด็นสุดท้ายที่อยากชวนคิดทิ้งท้ายไว้สักหน่อยครับ คือในวันที่เครื่องมือ AI มันเก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ เก่งขึ้นทุกวันจนบางทีเราก็แทบแยกไม่ออก แพลตฟอร์ม หรือแม้แต่ตัวเราเองเนี่ยจะขีดเส้นแบ่งระหว่างความคิดสร้างสรรค์ที่ AI ช่วยยกระดับ กับ AI slop ที่มันอาจจะดูแนบเนียนขึ้นเรื่อยๆเนี่ยได้ยังไง แล้วนิยามของคำว่าต้นฉบับจริง ๆ ในยุคนี้ มันจะเปลี่ยนไปแค่ไหนกันแน่ครับ อันนี้น่าคิดต่อจริง ๆ ครับ
ใครฟังมาถึงจุดนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม Subscribe ด้วยนะครับ